ว้ายว้ายว้ายตายแล้ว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 
ไปสวนนันค่ะ เดี๋ยวจอดหน้ามอตรงเซเว่นนะ
เอ๊ะ คุชชั่นตัวไหนดี นี่แหละ นี่แหละ คุชชั่นเดอร่า ห้าสิบเก้าบาท
เอามาออกตอนไหน ก็เดี๋ยวไปถึงห้องสมุดอ่ะ เจอน้องรถหน่อยมีแต่คนมอง แม่วินอ่ะมองมันอ่ะ มันก็มองไปแล้ว
แต่งหน้าให้หน่อย
ทาดา
คุมมัน กันแดด กันน้ำ กันเหงื่อ บอกเลยว่าไม่วอกไม่ลอย เนื้อบางเบาปกปิดเนียนกริบ
ปกปิดติดทนยาวนาน สิบแปด ชั่วโมงเลยนะ คนเป็นสิวก็ใช้ได้ มีกันแดดในตัว เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวก และยังเป็นคุชชั่นลดสิวเพื่อผิวคนไทยด้วยนะ
โอ้โห น้องสาวขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมว่าใช่นางสาวหรือนางฟ้า เฮ้ย
สวยขยี้ใจสุดๆ แดดแรงแค่ไหน ไม่เอือดไม่ออก
ใส่เขินเขินฟ้าสวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด
คุชชั่นเดอร่าไปตามกันเลย ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ
ดูเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ที่ช่อง cca Station ด้วยนะคะ <laughs>